ออกนะครับมาดูนะครับแล้วก็พี่ต่ายด้วยนะครับผม เพลงอะไรแม่ ยัง อ๋อ ยังครับแม่เอาแบบนี้ไม่อยากฟังเพลงอะไรขอมาแล้วกันนะครับเออ ครบแล้วที่ปากน้ำโพ โอเค มาได้ครับ โอเคแม่เดี๋ยวผมร้องในตามคิวก่อนเดี๋ยวเพลงไม่อยากฟังเดี๋ยวผมร้องทีหลังนะครับโอเคได้ครับช่วงนี้สนุกกันต่อครับเพลง ขอบคุณครับ มามาเสียแล้วมาเป็นแฟนพี่มามาเร็วเร็วไวไวเรามารักกันไหมอย่าเพิ่งรัก หัวใจใจว่าขอเชิญไปทางทำไมที่หลังคามาได้มาเสียมาเป็นไม่ดีของพี่ก็มา มาลายลอยวนเคยคลองจนล้นคอชายมาลายน้ำใจของแฟนเคยให้ล้นลามเรารักกันจริงจะพอจะทิ้งลงก็ตามอย่าเพิ่งใจดำเป็นแฟนประจำเถิดควันตา บ้านใกล้เรือนเคียงเคยฟังแต่เสียงชายครวญเคยชมชื่นชวนมีหน้ามาด่วนตัดสัมพันธ์เอารักมาคืนไปรักคนอื่นทำไมกันนาวาสวรรค์มารับจอมขวัญแล้วกันดา ลืมหนุ่มหน้ามนอย่าเพิ่งลืมคนที่อายเดี๋ยวนี้เป็นนายเพราะเป็นมานายมาแน่ชาติจะดีไม่ต้องทาสีและทองแดงค่าตัวไม่แพงเพราะไม่ไปแข่งราคา เมียพี่มีชู้วงการเขารู้กันดีเขาไม่ปราณีนักร้องอย่างพี่บุญน้อยมัวร้องเพลงเพลินพี่รักและเธอโลมลอย พี่ซ้ำดำลอยสงสารพี่หน่อยละกันนะ มามาเสียแล้วมาเป็นแฟนพี่เถิดมาน้องมาเร็วเร็วไวไวเรามารักกันไหมอย่าเพิ่งรัก หัวใจใครว่างขอเชิญไปช่างมานั่งตีลังกามาได้มาเสียมาเป็นไม้เดียของพี่ก็มา คุณปู่คุณย่าคุณลุงคุณป้าคุณตาคุณยายลืมแล้วหรือไรหรือมีร้านใหม่เดี๋ยวนี้พักเธอที่รักจะเพิ่งลืมไปไมตรีลองมารักอีกสักทีเดี๋ยวนี้ไม่ดีไม่แน่ตา เป็นไม้มาหลายเวลาต้องขาคู่ขาประจำคนลุกรักเก่าที่มีแฟนใหม่น้องเอ๋ยใครรักใครจริงรับรองไม่ทิ้งทอดเธอ จะซื้อจงเสื้อเท่าละเนื้อเท่าละ ขอบคุณแฟนๆที่ยังแนวแน่นเป็นแฟนพี่ชายด้วยความเต็มใจสงสารผมไม่เอาบุญเพราะทุกที่ป้าทาสงสารพี่นะขอบคุณช่วยรับการุณอย่าให้ขาดทุนเรื่องที่เกิด มาสิมาสิมาเป็นแฟนพี่ไม่มีขาดทุนจึงได้ใจบุญที่ทำให้อุ่นหัวใจ น่าชื่นตาบานหากไม่สงสารพี่ชายหากพี่ดังในวันใดจะรีบไปใจและมา ขอบคุณครับผม ขอเสียงประกาศเลยยาวไปเลยใช่ไหมครับผม ขอให้ทุกคน ขอให้รวยๆทุกคนนะครับ ขอเสียงคนอยากรวยหน่อยเลย รวยๆทุกคนนะครับ ขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ที่โชคดีโชคดีสุขเกษมเต็มปีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ ที่โชคดีโชคดีสุขเกษมเต็มปีนะขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยรวยเด้อ ขอบคุณครับ งานบุญไม่มีใดให้ มีแต่พรให้สวยๆใครมีลูกหญิงลูกชายที่ว่านอนซ้อนง่ายด้วย เงินทองให้เต็มห้องเต็มหอ ถ้าไม่พอขอให้ท่านถูกหวยทุกท่านจงมีราศีผ่องใสที่ทุกข์จงอยู่ โศกจงไกล อยู่ที่ไหนก็ขอให้บุญช่วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โโชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ขอบคุณครับ ชาวนาขอให้รวยใหญ่ ชาวไร่ก็ให้รวยด้วย พวงภัยอย่าได้แผ่วพาน ให้พ้นผ่านด้วยแรงบุญช่วย งานหลวงให้เพิ่มกันไม่ขาด งานไร่ก็ให้ไปได้สวยมาช่วยงานบุญกันเยอะไม่เบาขอบคุณทุกท่านที่ให้เกียรติเราและไม่ลืมสองเท้าติดมือก่อนมาด้วยขอให้รวยขอให้รวย ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวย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  ที่มาช่วยงานบุญวันนี้ โชคดีโชคดีสุขเกษมเรมปรีนะขอให้รวยขอให้รวย ขอให้รวยทุกคนนะครับแม่ครับผม อ่าแล้วเมื่อกี้ ขอบคุณมากครับ อ่าเมื่อกี้แม่คนไหนขอเพลงนะฮะ
แม่แม่ขอเพลง
เพลงอะไรนะ
ที่ปากน้ำโพ
พบรักที่ปากน้ำโพนะครับ
จ้า แม่มาครั้งแรก
ได้ครับแม่เดี๋ยวร้องให้ละ ขออนุญาตดื่มน้ำนะครับแม่
ร้องเพลงชัด ใจสารภาพ ใจสารภาพ อะไรนะ
โอเคนะครับวันนี้ก็ถึงช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวขออนุญาตร้องเพลงนี้แล้วกันนะฮะ นะแม่ เราสอนมันกูเนี่ยฮะ เราสอนได้ไหมแม่ ขอบคุณครับผม เสื้อขาดไหนแม่ อะไร ไม่เอา ขอบคุณมากครับวันนี้ขอบคุณนะครับผมทุกคนนะครับโอเคเดี๋ยวแม่เดี๋ยวล็อกเสร็จแล้วถ่ายรูปนะครับ ขอบคุณ อ๋อสวัสดีครับ ขอบคุณกำลังใจจากแม่ทุกคนนะครับวันนี้เหนื่อยไหมครับมาครับแม่ ขอบคุณมากครับที่อยู่ดังรักกันนะครับที่มาให้กำลังใจทุกที่นะครับที่มีงานนะครับขอบคุณมากมากครับผมขอบคุณอ่า อิซูซุตะวันออกมอเตอร์เวิร์กเลยนะครับแล้วขอบคุณพี่ดีเจต่ายด้วยนะครับผม พี่ผมแล้วก็พี่พี่เอไมน้องคามนะครับที่มามอบความสุขให้กับแม่แม่วันนี้นะครับผม ขอบคุณความรักที่มีให้กันนะครับผมยังไงก็อย่า อย่าลืมนะครับอย่าลืม ฟังเพลงนะครับพระจันทร์ไม่เต็มดวงเหงาจงอหนีด้วยนะครับผมครับผมอ่ะทีนี้เราปิดท้ายกันด้วยบทเพลงนี้แล้วกันนะครับนะครับ ขอบคุณครับ ใจแอบเหงาในห้องเช่าข้างโรงงาน คนไกลบ้าน ใจลอยไปถึงบ้านเรา แม้นมองจันทร์ ผ่านทางหน้าต่างห้องเช่า จันทร์ไม่เต็มดวงดวงเหงาช่างเหมือนเราที่ไม่มี มีเพียงฝันและใจมันเป็นเพื่อนเรา ใครกันเล่า จะแบ่งเบาให้เหงาหายไป เหมือนก้อนดิน กลิ้งปนฝุ่นเมืองมองไม่ ขอบคุณครับ ช่วยกันร้องหน่อยครับแม่ อยากมีคนเต็มใจรัก อยากรักคนเต็มใจ รอ คนนั้นจะมีไหมหนอ กระซิบถามจันยามลา รู้ดีไม่มีใครสน เป็นแฟนคนธรรมดา ใจฉันเหมือนจันทร์บนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง รอหน่อยนะ บอกแม่พ่อที่รอความหลัง คนเคียงข้างบอกใจรออย่ารีบถามตัว ฝันยังดี ชีวิตไม่มีวันรุ่งพระจันทร์ที่ใจขาว คงได้เต็มดวงสักวัน ดีกว่า ขอบคุณมากครับ ครั้งสุดท้ายเชื่อร้องดังๆนะครับ เชื่อว่าทุกคนต้องร้องได้แน่นอนว่า อยากมีคนเต็มใจรัก ขอบคุณครับรู้ดีไม่มีใครสน เป็นแฟนคนธรรมดา ใจฉันเหมือนจันทร์บนฟ้า ที่รอเวลาเต็มดวง รอรอยรัก บอกแม่พ่อที่รอความหลัง คนเคียงข้างบอกใจรออย่ารีบถามคน ฝัน ยังดี ชีวิตไม่มีวันร่วงพระจันทร์ที่ใจขาว คงได้เต็มดวงสักวัน พระจันทร์ที่ใจขาว คงได้เต็มดวงสักวัน ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับผม ผมจะไม่เซ็นเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ
ขอเสียงให้กับน้องอนันต์ไมค์ทองคำด้วยค่ะ ฟินไหมวันนี้ฟินไหมคะ ฟินเนาะมีความสุขกันทุกคนเลยนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาดีๆกับ อีซูซุตะวันออกมอเตอร์เวิลด์ของเรานะคะ ตั้งใจที่จะมอบให้ในช่วงต้อนรับปีใหม่แบบนี้ อะไรนะคะอะไรนะคะ เดี๋ยวพูดเองเลย
ขอบคุณอีซูซุด้วยนะคะที่พาน้องนันมาเจอพวกแม่ๆค่ะ ขอบคุณมากค่ะอีซูซุขอให้รวยรวยรวยค่ะ
เอ๊ สุดยอดสุดยอดช่วยกันทำมาหากินดี มากนะคะ แฟนคลับบอกว่าอย่าเป็นลมนะอย่าเป็นลมนะ <laughs> เป็นห่วงเป็นห่วงเอออ่ะเดี๋ยวให้น้องหายใจหายคอแป๊บนึง
ขอประกันกันหน่อย
<laughs> ปากกาค่ะปากกาปากกาอยู่ไหนคะ วันนี้ยังไงก็แล้วแต่เรามารวมกันที่นี่แล้วนะคะในนามของ Isuzu ตะวันออกมอเตอร์เวิร์คถ้าอยากจะออกรถกระบะต้องนึกถึง Isuzu แวะเวียนมาใช้บริการที่นี่กันได้เลยนะคะแล้วก็จะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ให้ได้ติดตามกันเรื่อยๆจะมีศิลปินท่านไหนมามอบความสุขกันบ้างอัปเดตกันได้ผ่านทาง Facebook Fanpage ของ Isuzu ตะวันออกมอเตอร์เวิร์คนะคะสาขาสำนักงานใหญ่ระยองก็ได้แล้วก็ยังมีโปรโมชั่นพิเศษรออยู่มากมายสำหรับรถยนต์ทุกรุ่นรวมถึงในเรื่องของความพิเศษนะคะในแต่ละช่วงเทศกาลแบบนี้ด้วยแล้ววันนี้นะคะก็ถือว่าเป็นภาพความอบอุ่นความประทับใจมาที่นี่มีทั้งศิลปินที่ท่านชื่นชอบมีทั้งของรางวัลนะคะแจกเครื่องใช้ไฟฟ้ากันไปหลายรายการเลยแล้วก็ยังมีอาหารเครื่องดื่มนะคะไว้ต้อนรับกันแบบอบอุ่นดูแลกันแบบครอบครัวอีกด้วยนะคะเอาละค่ะช่วงท้ายสำหรับกิจกรรมในวันนี้แล้ว มีท่านใดอยากจะพูดอะไรกับน้องอนันต์ไหมคะขอตัวแทนหนึ่งท่านหนึ่งท่าน หนึ่งท่านค่ะมีอะไรอยากจะบอกวันนี้เรามี รักลูกงานเนาะ ร้อนร้อนทางนี้ก็เป็นทางนี้ก็เป็นห่วงนะคะอ่ะเดี๋ยวให้น้องนันเซลฟี่กับแฟนๆหน่อย อีกสักครู่หนึ่งนะคะ อ่ะทุกคนขยับมาใกล้ๆขยับมาขยับมา
อย่ามานะครับเดี๋ยวเราเซลเซลฟี่ เซลฟี่
นี่ไปแอบสอนของเขาได้เหรอได้เหรอเอออ่ะขยับมาค่ะจะได้ร่วมเฟรมกันทุกคน แกะต่อหน้าเลยเนาะนี่ อย่าลืมนะคะเข้าไปกดไลค์ Facebook Fanpage Isuzu ตะวันออก
โอเค
มอเตอร์เวิร์คสำนักงานใหญ่ระยองกันเยอะๆนะคะจะได้ไม่พลาดกิจกรรมดีๆแบบนี้เนาะ โอ้โห จะว่าจะว่าสงสารเขาก็สงสารกลัวจะร้อนจะอิจฉาก็อิจฉานะคะ หนาแน่น <laughs> เออถอดเสื้อไหมร้อนถอดเสื้อไหมอะไรอย่างเงี้ย แฟนคลับแบบเป็นห่วงกลัวจะร้อนกลัวจะเป็นลมนะคะโอเค อ่ะบีบเข้ามาบีบเข้ามา อบอุ่นอบอุ่น mini heart หน่อย mini heart หน่อยเนี่ย อีกรุ่นหนึ่งพูดพร้อมกันว่าอีซูซูสามสี่ โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับผม
happy อ่าเดี๋ยวให้น้องนันนะคะพูดทิ้งท้าย ขอบคุณแฟนคลับแล้วก็อีซูซูกันสักเล็กน้อยก่อนจะจากกันไปนะคะสำหรับวันนี้ด้วย
อาจากแล้วรอยังไม่เหนื่อยเลย
อะไรนะอยากอยากเต้นอีกยังไม่เหนื่อยเลยโอ้โห
ครับผม
เชิญค่ะ
ครับผมวันนี้ต้องขอบคุณนะครับขอบคุณอิซูซุอ่าตะวันออกนะครับมอเตอร์เวิร์คครับผมสำนักสำสำนักสาขาใหญ่เออ
มอเตอร์เวิร์ค สาขาใหญ่ระยองอ่า
เออ ครับผมขอบคุณแม่ๆทุกคนนะครับขอบคุณพี่ดีเจต่ายด้วยครับแล้วก็ที่มาที่ให้ผมและพี่เอ๋นะครับได้มามอบความสุขให้ในวันนี้นะครับก็วันนี้ไม่มีอะไรปีใหม่นี้นะครับก็ขอให้แม่ทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงเจอแต่สิ่งดีๆขอให้รวยๆทุกคนสวัสดีครั
เย้
บ
ขอบคุณค่ะ มีความสุขมากๆเลยนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้จบแล้วสำหรับกิจกรรมดีๆแบบนี้พบกันใหม่โอกาสหน้ากับ Isuzu ตะวันออกมอเตอร์เวิร์คสำนักงานใหญ่ระยองนั่นเองค่ะวันนี้นะคะขอลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเก็บป้ายก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเวลาไลฟ์เอ่อถ่ายรูปกับแฟนคลับ เดี๋ยวจะเจอกันใหม่ค่ะ